สินค้ามาใหม่แล้ว สุดยอด หมายความว่าเรื่องการกินพันนี้เลย เนี่ยครับ ดิวเบอร์รี่ โฉมใหม่เลยครับ แลนะ กินให้เด็ดเลย แกะใหม่ๆ สดๆ เลย เราต้องทดลองก่อนครับคนขาย เดี๋ยวหาว่าไม่ทดลองแล้วไปบอกลูกค้าไม่ถูกว่าหรอยไม่หรอย เดี๋ยวลูกค้าที่ว่าแล้ว เติ้นมาขายอย่างเดียว เต้าแต่ขาย เนี่ย เนื้อแนบจะอยู่แบบนี้ครับ ข้างในเห็นไหม เดี๋ยวฉีกให้แลเลยว่าหรอยไม่หรอยนะ มันมีอยู่สองรสชาติ ออกมาใหม่สองรสชาติ คือรสชาติสีส้มเข้าไปนี่คือเขาเรียกว่าดิวเบอร์รี่ เคลือบดิวเบอร์รี่เลย อย่างดี ให้ได้แล้ว กินกับน้ำชากาแฟหัวเช้าๆ ลูกละคำ ลูกละคำ รับรองไม่พอ ฉีกให้เด็ดเลยนะ หรอยไหม เดี๋ยวไม่มา ไม่หรอยแล้ว ติดตามได้ เฟซวีระ ส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย หรอยไม่หรอยนะ เห็นไหม ถึงกัดแลก่อนว่าหรอยไม่หรอย ก็ความเนื้อเต็มมานั่น เห็นไหม เนื้อดิวเบอร์รี่เป๊ะ ถึง 5 บาทนี่หาไหนได้ ลองกินแล นี่ถ้าซื้อเป็นแพ็คแบบนี้ ส่งราคาส่งเลย 25 บาท หกชิ้น ไปถึงซื้อให้พ่อแม่วันนี้วันแม่ถึงไงแล้วนี่ สั่งได้ นี่ 12 สิงหานี่วันถึงไงแล้ว ซื้อให้แม่กินตอนที่มีชีวิตอยู่ ดีหวาซื้อไปให้แม่ตอนที่ว่าแกอยู่หน้าโลงแล้ว ฝากไว้คิดสำหรับคนที่รักแม่ สั่งดิวเบอร์รี่เนี่ย ส่งง่ายเลย แต่แม่จะยิ้มและก็ดีใจ สั่งผ่านเฟซวีระ ด้วงใสมาได้เลยครับ ยินดีรับใช้ทั่วประเทศไทยครับ